วันนี้ผมจะมาแกะกล่องและ รีวิวแว่น OPHTUS บางส่วนมาดูกันว่าแว่น
I have a dream, that's all I need.
นี้จะแข็ง
I'll make it happen with some work and belief.
แรงและทนทานขนาดไหน
Know what I want,
กรองแสงสีฟ้าได้จริง หรือไม่ไปดูกันเลย
so I'll take it on. I've made mistakes, but mistakes make you strong. Let's break it down for a minute. I
โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมันจะมีช่อง mark tv นะครับทุกคนวันนี้เราจะมาแกะกล่องนะครับสำหรับแว่น OPHTUS นะครับทุกคนซึ่งนี่กล่องโคตรสวยนะครับ
Okay.
เราได้พัสดุมาแล้วนะครับ หลังจากที่ผมสั่งมานะครับสองวันนะครับ มาส่งถึงบ้านแล้วนะครับ คนสำหรับแว่น OPHTUS นะครับ แว่นกรองแสงสีฟ้าที่ว่าดีกันเอ่อยูทูบเบอร์หลายๆคนโปรโมทกันนะครับ
Okay.
นี่เราซื้อสดๆนะครับ ไม่มีสปอนเซอร์ทั้งนั้นนะครับ เราเสียตังค์เองนะครับ ราคานะครับ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ นะครับ ใช้โค้ดส่วนลดของยูทูบเบอร์คนนึงนะครับทุกคนก็ไม่เอ่ยนามนะครับทุกคนลองแกะดูนะครับ นี่เราแกะดูนะครับทุกคนปึ๊บแกะนะครับ เบอร์ที่อยู่ด้วย เออนะแกะอย่างรวดเร็วนะครับทุกคนเพราะว่าเราไม่อยากจะเสียเวลามาก เดี๋ยวเราจะได้ลองของกันปึ๊บแกะแล้วนะครับทุกคนนี่อันนี้เลย เหมือนจะเป็นโค้ดหรือว่าเป็นเออเป็นบาร์เป็นการ์ดของ OPHTUS นะครับ คนก็มีรหัสมีอะไรของผมอยู่ นี่เป็น OPHTUS เดี๋ยวเราลองดูของด้านในนะครับ อันนี้คือมันห่อมาไม่ได้มีอะไรห่อมากนะครับ
Okay.
ก็จะมีแบบที่กันกระแทกนิดนึงนะครับ คนส่วนกล่องก็ใหญ่นะครับ ส่วนกล่องชั้นในอีกทีนึงก็เป็นกล่องของแว่นเลยนะครับ มาดูกันนะครับทุกคน อันนี้คือกล่องแว่นแล้วนะครับ ไม่มีอะไรเซอร์ไพรส์เลย แกะออกมาปุ๊บก็เจอเลยนะครับ มาดูนะครับ ถือว่าแบบสภาพสวยงามมากนะครับ แกะทิ้งมาเลย อ่า โอ้โหท่านผู้ชม สีกล่องสวยมากทุกคนสะท้อนแสงเรืองแสงออกมาเลยดูชมชม ดูดิ เห็นไหมท่านผู้ชมดูดิ มือผมเปื้อนนะ มันมันนิดนึง
Okay.
ดูนี่ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูปึ๊บ เอ๊มีอีกชั้นนึงด้วย นี่ครับ ก็จะมีเขียนกำกับนะครับเออโอเคนะครับ คนก็ดูด้านในต่อนะครับ อันนี้เป็นตัวแว่นแล้วนะครับ โอ้มันมีกล่องชั้นในอีกนะครับทุกคน อันนี้คือเป็นกล่องชั้นนอก แล้วก็นี่กล่องชั้นใน มีอันนี้กั้นไว้ เดี๋ยวเราดูตัวแว่นกันนะครับ อันนี้คือกล่องแว่นของจริงนะครับ ถือว่าน้ำหนักอ่ะพอได้นะครับ น้ำหนักแบบห้าสิบกรัมได้ไหมครับ ตัวตัวน้ำหนักกล่อง ส่วนตัวแว่นก็น่าจะเบานะครับ นี่ ตัวแว่น โอ้มาแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ นี่ครับเขาห่อมาดีมากนะครับคน เห็นไหมครับคน OPHTUS นะครับ อันนี้คือตัวเช็ดแว่นนะครับ เลนนะครับ สะท้อนแสงนะครับ นี่สะท้อนหลอดไฟบนหัวนะครับ เห็นไหมครับคนก็สะท้อนแสงสีฟ้าจริง ๆ นะครับ คนนี่ แล้วก็อันนี้เป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ ที่ผมซื้อมา มาดูนะครับว่าความแข็งแรงมันจะขนาดไหนครับ เดี๋ยวผมจะยืดแว่นให้ดูนะครับดูนะ ปึ๊บนะครับทุกคนมันไม่หักนะครับทุกคน นี่เอาแค่นี้ท่านผู้ชมผมว่าโดนรถโดนรถรถเหยียบไม่หักนะครับนี่คลาสสิกนะครับอันนี้รุ่นคลาสสิกนะครับงอยังไงก็ไม่เป็นไรครับนี่ท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราลองมาลองมาพับขาแว่นดูแล้วเราลอง ลองกดดูนะครับ กดตรงนี้ดูนะครับ
Okay.
ปกติแว่นมันจะหักได้นะครับนี่อันนี้มันชิวๆเลยนะครับคนมันไม่หักแน่นอนนะครับ ส่วนตัวเลนแว่นนะครับสามารถเช็ดได้นะครับเราลองเช็ดดูนะครับนี่ครับเห็นไหมครับคนสวยงามนะครับเดี๋ยวมาดูตอนผมใส่กันนะครับมาดูนะครับคน
Two thousand years later.
โอเคนะครับคนก็นี่สำหรับกล่องแว่น OPHTUS ที่เราแกะไปเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับคนสำหรับอันนี้นะครับคือผ้าที่เราแกะไปนี่คือแว่นที่เราใส่แล้วนะครับคนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับว่าเฮ้ยด้านข้างมันเป็นไงนะครับคนเห็นไหมครับ สวยงามนะครับแล้วก็แข็งแรงมากนะครับเดี๋ยวจะไปทดสอบให้ดูนะครับว่าแว่นแข็งแรงขนาดไหนนะครับคลิปนี้เรารีวิวก่อนนะครับแล้วเราก็แกะกล่องด้วยนะครับ มาดูนะครับ ก็คือแว่นสะท้อนนะครับนี่ แสงสีฟ้าแต่อาจจะมองไม่เห็นนะครับในในเลนนี้ครับ ผมใส่แล้วนะรู้สึกว่า เออสบายตาขึ้นนะครับมันเหมือนถนอมสายตาด้วยสีคนละสีกันนะครับมันเอาแต่มัวๆลงนิดนึง ก็คือ น่าจะจ้องโทรศัพท์ได้สบายขึ้นแล้วนะครับคนสำหรับการที่ผมใช้ทั้งเรียนนะครับทั้งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์รวมถึงอ่าอยู่หน้าจอมือถือต่างๆนะครับในทั้งวันนะครับมันก็จะทำให้สายตาเราเสียได้นะครับเราควรจะซื้อแว่นที่ช่วยถนอมสายตานะครับหรือช่วยกรองแสงสีฟ้าไม่ให้สายตาเราเสียนะครับซึ่งเป็นแสงที่อันตรายนะครับอยู่ในโซนของแทบจะใกล้ ยู วี นะครับผมบอกเลยนะครับท่านผู้ชมว่า ถ้าท่านผู้ชมมีแว่นนี้ผมคิดว่าจะช่วยในการถนอมสายตาและทำให้ท่านผู้ชมไม่ต้องตัดแว่นในอนาคตนะครับคนก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เรา สำหรับแว่นเรามารีวิวประมาณนี้ครับนี่ครับสะท้อนแสงสวยงามนะครับ ก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์และเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมนะครับไปซื้อแว่น ในร้านนะครับผมแนะนำนะครับให้ไปซื้อแว่นแล้วก็ใช้โค้ดส่วนลดของคนดังต่างๆครับถ้าโอกาสในอนาคตผมได้มีสปอนเซอร์จาก แว่น OPHTUS นะครับก็ดีมากนะครับคนก็ใครอยากถ้าแว่น OPHTUS อยากติดต่อมาก็ติดต่อมาได้นะครับทุกคนถ้าถ้าเกิดเขาอยากจะให้ผมเป็นสปอนเซอร์นะครับก็โอเคนะครับทุกคนบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยล่ะ